นี้ศาลนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ย คดีเกี่ยวกับที่ชาวบ้านฟ้อง อุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในประเด็น ที่โรงงานปุ๋ย ได้ปล่อยน้ำเสียออกมาจากนอกพื้นที่โรงงานนะครับ แล้วไปกระทบต่อ คลองสาธารณประโยชน์ก็คือคลองบางไผ่ของชาวบ้าน ทำให้ระบบ น้ำระบบประปาเสียหาย วันนี้ศาลก็เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลง ไกล่เกลี่ยกันโดยผู้ร้องสอดก็คือเจ้าของหรือผู้ประกอบการ โรงงานเองก็ยินยอมที่จะ แก้ไข ปัญหานี้ให้สำเร็จเด็ดขาดนะครับ โดยว่าจ้างบริษัท ผู้รับเหมา ที่จะมาขุดลอกนะครับ แล้วก็การปนเปื้อนของดินแล้วก็น้ำเสีย เอาไปบำบัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บริษัทหรือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ แล้วก็นำคดีนี้มาสู่การไกล่เกลี่ยเพื่อให้ยุติโดยเร็ว ไม่ต้องยืดเยื้อเสียเวลาหลายปีนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็ขอให้ พี่น้องนะครับ ชาวมะขาม คู่นะครับได้ช่วยกันติดตามตรวจสอบ ว่าบริษัทที่รับจ้าง โรงงาน มาดำเนินการขุดลอก ดินที่ปนเปื้อน แล้วก็น้ำเสียไปบำบัดเนี่ย ภายในกรอบระยะเวลา 2 เดือนเนี่ย ได้ดำเนินการถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็ สามารถนำดินที่ปนเปื้อน แล้วก็น้ำเสียที่ เกิดขึ้นเนี่ยไปบำบัด ครบถ้วนนะครับ แล้วก่อให้เกิดไม่ก่อให้เกิดผลกระทบในระยะยาวตามมาหรือไม่ ซึ่งหลังจากนี้ไปก็น่าจะ ประสบผลสำเร็จด้วยดีก็ขอให้ทุกคน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ และความสำเร็จครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจี๊ยบจอมเผือกนะครับ ที่นำเรื่องนี้มาสู่การร้องเรียนและนำมาสู่การฟ้องร้องต่อศาลในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ